น้องเบนทำอะไรคะ
กินค่ะ
กินอะไรคะ
ฟังค่ะ
บอนชอนเออ
ตอนนี้กี่โมงนะคะ
ขณะนี้เวลา
เที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนครึ่ง
ไม่นอนไม่ถึงวันพรุ่งนี้ยังไม่นอน
แล้วดูความ
เบนหญิงกินไก่ทอด แล้วดูป้าเมย์
แล้วดูความแตกต่างของคนนี้
ดูป้าเมย์นะคะ ป้าเมย์ทำอะไรคะ
ออกกำลังกายค่ะ รู้สึกผิดค่ะวันนี้กินเยอะมาก ป๊อปคอร์นแบบกินคนเดียวเกือบหมดเลย
เพื่อนๆนอนหลับแล้วน้องแพรวสวดมนต์ ป้าออกกำลังกาย น้องเบนหญิงก็ออกกำลังกายค่ะ
กินค่ะ
ออกกำลังกายปาก
ออกกำลังกายกามค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะบอนชอน เก่ง พอเถอะ
มันชอบที่เหลือ
<laughs> รู้สึกผิดอีกแล้ว กินแป๊บ พอรู้สึกผิดจริงๆ มันยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้ตามที่สัญญาคือมันต้องเป็นวันพรุ่งนี้
หรือวันนี้กินแหลก
ไม่พรุ่งนี้ค่อยเริ่มจริงๆพรุ่งนี้จะไดเอทจริงๆค่ะ